สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำการทำเว็บแอปนะครับเป็นร้านขายหนังสือออนไลน์นะครับเป็น responsive สวยงามมากเลยนะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมเข้ามาเจอนะครับคลิปสอนตัวนี้นะครับ Create a Responsive Online Bookstore Website นะครับ จากนั้นเขาก็จะเขียนโค้ดให้เราดูนะครับ แล้วก็มีการแชร์โค้ดให้เราด้วยนะครับ แต่เวลาใช้งานมันจะเป็นในรูปแบบของไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ถ้าเราจะเอาโค้ดมาทำเป็นเว็บนะครับเป็นเว็บแอปอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นะครับ คลิปนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ เจ้าของเครดิตในเรื่องนี้นะครับ ท่านก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงแสดงเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วท่านก็เห็นคำว่า source code ตรงนี้นะครับ drive dot google dot com นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ download ครับ พอ download เสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับเป็นโฟลเดอร์ book เว็บไซต์ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะแยกให้เรามี index นะครับ มี JavaScript มี image นะครับ แล้วก็มี ซี เอส เอส นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เริ่มต้นนะครับ โดยการนะครับเปิดที่ Google Drive ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ใหม่โฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ book book store ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มสร้างครับ พอเราได้โฟลเดอร์ book store เสร็จก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการนะครับสร้างสคริปต์ขึ้นมาในโฟลเดอร์นี้นะครับ มาที่ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกสคริปต์ของ Google App นะครับ จากนั้นนะครับตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับของแอปสคริปต์เรานะครับ คลิกไปที่โครงการไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับเป็น Book นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้ตั้งชื่อฟังก์ชันตรงนี้นะครับอ่ะพอดีผมทำโค้ดตัวอย่างไว้ให้นะครับ ให้ก๊อปวางดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมจะแชร์ลิงก์นะครับโค้ดสำหรับการ Copy วางนะครับ อยู่ใต้คลิปสอนนี้นะครับ พอท่านเปิดลิงก์มานะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ GitHub ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้มา Copy ฟังก์ชัน doGet ตัวนี้เลยนะครับอาจะต้องไม่ไม่ต้องไม่เสียเวลาเขียนโค้ดนะครับ ก็ Ctrl C นะครับ จากนั้นนะครับมาตรงนะครับ book ของเรานะครับ แล้วก็ครับลบตัวนี้ทิ้งไปเลย Ctrl V ลงไปนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน doGet จากนั้นกดบวกนะครับ แล้วเลือก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นนะครับ ซี เอส เอส นะครับอ่ะตัวเล็กก็ได้ ซี เอส เอส ตัวเล็กดีกว่านะครับ กด Enter ครับ พอเราสร้าง ซี เอส เอส เสร็จนะครับ ให้ลบโค้ดทั้งหมดออกไปนะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์เครื่องหมายนะครับน้อยกว่านะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า style นะฮะเลือกตัวนี้เอานะครับ style นะฮะ จากนั้นกดปุ่ม enter ลงมานะครับ แล้วก็เลือกพิมพ์คำสั่ง slash style นะครับแบบนี้รอไว้นะครับ ในส่วนของไฟล์ ซี เอส เอส นะครับ จากนั้นให้กดบวกนะฮะ แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตั้งชื่อเป็น Java นะฮะ กดปุ่ม enter ครับ ในส่วนของไฟล์ Java ก็ลบทิ้งให้หมดเหมือนกันนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า script นะตัวแรกเลยนะครับ script enter ลงมานะครับ แล้วก็ slash script นะครับ แบบเนี้ยนะทำโค้ดรอไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็กลับไปที่โฟลเดอร์ที่เรา download นะครับ เราจะเอาตัวไหนมาก่อนก็ได้นะครับ เช่นนะครับสมมติว่าผมจะเอา ซี เอส เอส มานะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ ซี เอส เอส แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Style นะครับ Ctrl A Ctrl C Copy ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่ ซี เอส เอส ของเราตรงนี้นะครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ในนะครับ style slash style แบบนี้ก็ Ctrl V ลงไปนะนี่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ซี เอส เอส นะครับ จากนั้นกลับมาที่นะครับโค้ดที่เขาแชร์ให้เรานะครับ เจ เอส นะครับ ดับเบิลคลิกสคริปต์เข้าไป Ctrl A Ctrl C เหมือนกันครับอ่าเรียบร้อยครับ พอ Copy เสร็จนะครับ เราก็มาที่ Java ตัวนี้นะครับ เคอร์เซอร์อยู่ในสคริปต์แบบนี้ก็ Ctrl V ลงไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดบวกเลือก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ไฟล์สำคัญเลยก็คือ index index นะครับ กดปุ่ม enter นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับลบทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาที่นะครับไฟล์ที่เขานะครับแชร์ให้เราครับก็คือ index ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เราก็ Ctrl A Ctrl C เลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่ script index นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้มันว่างก็ลบทิ้งก็ได้นะครับอ่าว่างแล้วนะครับ จากนั้นนะครับในไฟล์ index ครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขบางจุดนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในบรรทัดที่ สิบห้า นะครับ มันจะไปลิงก์ ซี เอส เอส นะครับ จากไฟล์ครับชื่อว่า style dot ซี เอส เอส นะครับ แต่ของเราจะมาลิงก์นะครับ จากรหัสตัว doGet นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เรานะครับ ทำแบบนี้ครับ มาที่ไฟล์ที่ผมแชร์ให้นะครับ แล้วก็มา Copy บรรทัดนี้นะครับ ซี เอส เอส นะครับ อ่า Ctrl C เลยครับ Ctrl C บรรทัดนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กลับมาที่บรรทัดที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ลบบรรทัดนี้ทิ้ง แล้ว Ctrl V โค้ดที่ผมแชร์ให้ลงไปแทนนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่โค้ดที่แชร์ให้อีกนะครับ Java ทำเหมือนกันครับ Ctrl C ทำในส่วนของ Java นะครับ และครับเลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ ในส่วนของ Java นะครับ บรรทัดที่ แปดร้อยสี่ ครับ ลบบรรทัด เจ เอส script ตรงนี้ออกนะครับ ลบทิ้งไปเลยครับ Ctrl V นะครับ ที่ก๊อปมาใส่ลงไปตรงนี้แทนนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ ทีนี้นะครับ เว็บนี้ก็จะต้องมีรูปภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ รูปภาพทำไงนะครับ โอเคนะครับ ใน Bookstore ของเรานะครับ ให้เรานะครับ อัปโหลดรูปภาพทั้งหมดเข้ามานะครับ คลิกขวา อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์ จากนั้นนะครับเข้าไปในนะครับโฟลเดอร์ Book Website นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Image แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ทั้งหมดเลยครับ Ctrl A Ctrl Ctrl A เฉยๆไม่ต้อง Ctrl C นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Open นะครับ เพื่ออัปโหลดไฟล์ทั้งหมดนะครับ ขึ้นมานะครับที่ Google Drive ของเราแบบนี้ครับ พออัปโหลดขึ้นมานะครับ ให้ทำการแชร์ครับแชร์โฟลเดอร์เลยนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Bookstore ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกแชร์นะฮะ พอกดแชร์เสร็จให้เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์คลิกเลยครับ เสร็จแล้วค่อยกดปุ่มเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่นะครับโค้ดของเรานะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนรูปภาพนะครับอ่าเพราะว่าเดิมรูปภาพเขาจะอยู่ในโฟลเดอร์ Image ครับ แต่เมื่ออัปโหลดขึ้นมาเป็นเว็บแอปนะครับ เราก็จะต้องนะครับไปเอาลิงก์จาก Google Drive นะครับ มาใส่เป็นรูปแทนนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อนมาครับอย่างเช่นนะครับ บรรทัดที่ หนึ่งร้อยสาม ครับเนี่ยโค้ดเดิมก็คือรูปภาพนะครับ imgsrc นะครับ เท่ากับที่อยู่ของรูปภาพแล้วก็ชื่อรูปภาพนะฮะทีนี้นะครับ ผมให้นะครับผมได้แชร์นะครับคำสั่งไว้นะครับ ในตรงนี้นะครับบรรทัดที่ แปด ผมเขียนคำว่า image นะครับ ให้ copy คำสั่งนี้มาเลยนะครับ Ctrl C มานะฮะ จากนั้นนะครับเอามาวางบรรทัดที่ร้อยนะครับแบบนี้ Ctrl V ลงไปนะครับเป็นการสร้างตัวแปรชื่อว่า ยู อาร์ แอล ขึ้นมานะครับแล้วจะอ้างถึง drive dot google dot com slash uc นะครับ question mark id เท่ากับ อันนี้จะเป็นลิงก์ตรงเขาเรียกเป็นลิงก์ตรงนะครับ direct link ของรูปภาพนะครับที่เราแชร์อยู่ใน Google Drive นะครับ ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะเอารูปภาพมาแสดงนะครับเราก็ไปเอา ไอ ดี ของรูปภาพมาใส่ตรงนี้นะครับแทนแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเอา ไอ ดี มาใส่นะครับให้มา copy คำสั่งบรรทัดที่ สิบ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C จากนั้นนะครับก็มาเอาใส่ตรงนี้นะครับ img src เท่ากับครับตรงนี้นะครับ img src เท่ากับ แล้ว Ctrl V คำสั่งนี้ลงไปแทนนะครับ โค้ดก็จะเป็นนะครับเครื่องหมายน้อยกว่า img วรรค src เท่ากับนะครับเครื่องหมายน้อยกว่า question mark เท่ากับ ยู อาร์ แอล นะครับ question mark แล้วก็ ยู อาร์ แอล นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับกลับมาที่รูปภาพใน Google Drive ของเรานะครับ แล้วก็นะครับมาเลือกรูปภาพนะครับที่มันตรงกับสคริปต์ของเรานะครับในที่นี้นะครับอย่างเช่นนะครับ book สองนะครับอ่า book หนึ่งตัวนี้คือ book หนึ่ง png นะครับ เราก็ไปหารูป book หนึ่งนะครับอยู่ตรงไหน book หนึ่งอ่ะเนี่ย book หนึ่งนะครับ book ขีดหนึ่งนะครับ png นะฮะ เราก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกรับลิงก์ครับ จากนั้นให้ Copy เอาเฉพาะ ไอ ดี ของรูปนะครับก็คือหลัง d slash ก่อน slash view ตรงนี้นะครับ คลุมมาถึงแค่นี้พอครับ จากนั้นคลิกขวาคัดลอกนะครับอันนี้เป็นการคัดลอกเฉพาะ ไอ ดี ของรูปนะครับกดเสร็จสิ้นครับ พอได้ ไอ ดี ของ book หนึ่งครับเราก็กลับมาที่สคริปต์นะฮะ และเราก็นะครับเอามาแทนที่ตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่ double quote นะฮะ i image book หนึ่ง png double quote เอามาแทนที่ตรงนี้ครับ ลบออกไปเลยครับเอาไปต่อจากเครื่องหมายมากกว่าตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลองกดปุ่มบันทึกดูนะครับอันนี้จะ test แค่หนึ่งรูปครับที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเอา img src เท่ากับตรงนี้นะครับเอาไปใส่ข้างหน้าพวกนี้นะครับแล้วก็เอา ไอ ดี ของรูปมาต่อนะครับแบบนี้นะครับทุกรูปเลย เสร็จแล้วเราค่อยทำตรงนี้ให้เป็นเว็บแอปนะครับคลิก การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกนะครับ อันนี้ทำเป็นเว็บแอปแล้วนะฮะ ไปที่รูปเฟืองนะครับเลือกเป็นเว็บแอปฉันเท่านั้นเปลี่ยนเป็นทุกคน คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ และรอสักครู่นะครับมันจะสร้างเป็นลิงก์เว็บแอปมาให้เรานะครับ เรียบร้อยนะครับ เวลาเอาไปใช้งานก็ใช้ลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปเอาไปใช้งานครับ แต่ในกรณีที่เรากำลังทดสอบนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาที่การทดสอบนำไปใช้งานครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วมันจะได้ลิงก์สำหรับการทดสอบนะครับ เราก็คลิกลิงก์สำหรับทดสอบเว็บของเรานะครับ ไม่พบนะครับ บรรทัดที่แปด ชื่อไฟล์รหัส กลับมาดูซิผิดตรงไหนนะครับ เจ เอส บรรทัดที่แปดนะครับ ผิดตรงไหน index ขอดู index บรรทัดที่แปด ข้อผิดพลาดครับ อ๋อ โอเคนะครับ ชื่อไฟล์ เจ เอส โอเคนะครับ รู้แล้วนะฮะ นี้ตั้งชื่อว่า Java นะครับ แต่ในสคริปต์นะครับ ไปตั้งชื่อว่า เจ เอส มันเลยไม่รู้จักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะนะครับ อ่ะ ง่ายสุดก็คือมาแก้ตรงนี้ให้เป็นให้มาตรงกันกับสคริปต์ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อ อ่า เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น เจ เอส นะครับโอเคกด enter ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh ทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ แบบนี้ได้แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับ มา แต่มันมารูปเดียวครับ อ่า แต่มันมารูปเดียวนะครับ มารูปเดียว ที่เหลือนะครับ ยังไม่มีรูปมานะครับ เนี่ย ยังไม่มีรูปเลยนะครับ เราจะต้องนะครับ ไล่ใส่ ไอ ดี ของรูปนะครับ หรือว่าใส่ลิงก์ของรูปให้ครบนะครับ มันถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่า ซึ่งผมก็ได้ทำตัวอย่างนะครับ ในการใส่รูปนะครับ ครบแล้วนะครับ จากตัวนี้นะครับ ตัวอย่างตัวนี้นะครับ อ่า ผมก็จะเอาตัวนี้มานะครับ Ctrl A Ctrl C ครับ เอาโค้ดทั้งหมดที่ผมนะครับ ใส่ ไอ ดี ของรูปเข้าไปแล้วนะครับ เอามาใส่ใน index ตัวนี้แทนนะครับ Ctrl A Ctrl V นะครับ บันทึกครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะลอง refresh นะครับ ebook ตัวนี้ใหม่ดูนะครับ ว่านะครับ รูปพวกนี้มันจะมาหรือเปล่าครับ อ่า refresh ครับ เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ ภาพแรกนะครับ เนี่ยเป็น animation เป็น GIF animation มาแล้วเห็นไหมครับนี่เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ Home นะครับ Feature นะครับ อ่า Arrival นะครับ Review นะครับ Blog อ่ามีรูปมาหมดเลยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ เนี่ย และเราก็ค่อยไปแก้นะครับข้อมูลนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนถ้าเราไม่ใช้เป็น อีบุ๊กเหมือนเขาเนี่ยนะครับ เราจะทำไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นเว็บแอปแบบนี้นะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับ มีระบบตะกร้าสินค้านะครับ มีระบบล็อกอินด้วยนะครับเนี่ย sign in นะครับ เราก็ไปพัฒนาต่อนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับพัฒนานะครับจาก เอช ที เอ็ม แอล มาเป็นเว็บแอปได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมแชร์โค้ดนะครับไว้ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันนะครับสำหรับการพัฒนาต่อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์นี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้นะครับ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้โค้ดหรือว่าศึกษาโค้ดเป็นอย่างมากเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ